ไม่มีรอสอ สวยๆ เกินสี่ร้อย ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก เอฟ ซี ห้า ช่องของปอปาเป็นช่องรับซื้อเหรียญกระสาบ หายาก โอเคเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะใครที่เข้ามาแล้วปอปาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนโอเคนะฮะเข้ามาศึกษาเข้ามาศึกษาจำนวนการผลิตแล้วก็ราคาของเหรียญ ปัจจุบันวันนี้ด้วยว่าตลาดเหรียญเขาซื้อกันเท่าไหร่ขายกันเท่าไหร่อย่าดูช่องของปอปาช่องเดียวถ้าหากต้องการศึกษา เอฟ ซี ฮะไปดูรอบๆแล้วเราจะได้ความรู้เกี่ยวกับ เหรียญกระสาบไทยเราโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะ เนื่องจากมีนักสะสมหลายคนหลายท่านเลยนะก็ส่งข่าวมาว่าโอ้โหเหรียญโบราณสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วเนี่ยยังซื้อเข้ากันที่ราคาเหรียญละสี่ร้อยอยู่เหรอในกอก็บอกไม่ขายในขอก็บอกยังไม่ขาย เอฟ ซี ฮะปอปาก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ปอปารับซื้อมาสี่ร้อยทุกวันนี้ขายออกเหรียญละ ห้าร้อยหกร้อยก็ยังขายยากเลย เอฟ ซี ปอปาจะไม่มีค่าแรงกันอยู่แล้ว <laughs> ต้องดูปอปาขายออกด้วย เอฟ ซี นะเราอย่าไปดูปอปาขายซื้อข้าวอย่างเดียวนะต้องดูการตลาดด้วยเขาขายออกเท่าไหร่ ปอปาก็ฝากบอกด้วยแล้วกันเนาะบางทีก็ไม่รู้จะพูดยังไง เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญรอห้าตราแผ่นดิน ก็ทั้งสามเหรียญนี้อ่ะ ทั้งสามเหรียญนี้เป็นเหรียญรอห้าตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอ ก็เอาง่ายๆเลยวางไว้อยู่เนี่ยราคาเกินสี่ร้อยอยู่แล้ว นึกออกไหมฮะ ราคาเกินสี่ร้อยอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะสองเหรียญด้านล่างนี่ปะปาบอกเลยนะว่าเป็นเหรียญที่ ยังไงสภาพค่อนข้างสวยจัดเลยนึกออกไหมฮะ ปะปาก็ซื้อมาหลายตังค์เหมือนกันแต่ปะปาคงไม่ต้องบอกมั้งเอาง่ายๆเลยเกินสี่ร้อยถ้าสภาพสวยเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเหรียญรอห้าตาแผ่นดินไม่มีรอสอดีกว่านะ เอฟ ซี เนาะอ่ะเพราะว่าอย่างที่ปะปาบอกเบื้องต้นไปมีนักสะสมเขาบอกว่าเป็นเหรียญโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยยังซื้อแค่สี่ร้อยเองหรอประมาณเนี่ยปะปาก็เอาคลิปวิดีโอมาเป็นคำตอบเผื่อท่านจะเข้าใจปะปากันบ้างเนาะ เอฟ ซี ฮะเหรียญรอห้าตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอ ผลิตออกมาตั้งแต่รอสอเก้าสิบห้า จนถึงรอสอหนึ่งร้อยสิบเก้า โอ้โห เอฟ ซี เก้าสิบห้าใช่ไหมถึงรอสอหนึ่งร้อยสิบเก้า ผลิตออกมาเรียงปีพศเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่ในน้อยปีเลยนะ เอฟ ซี เรียงรอสอเนี่ย ใช่ไหมฮะคือข้อมูลเขามีมาอย่างนี้เหรียญรอห้าตราแผ่นดินไม่มีรอสอเนี่ย เอฟ ซี ก็รอสอเก้าสิบห้า เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เอฟ ซี ลองไปนับดูว่าผลิตต่อเนื่องกี่ปีสำหรับไม่มีรศฉะนั้นเราสังเกตเห็นว่าเหรียญรห้าตราแผ่นดินไม่มีรศเนี่ย เราจะเห็นในรูปแบบของเหรียญที่โดนของแข็งกระทบ ขอบบิ่นหายไปทางด้านหน้าด้านหลังมีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ นะบางเหรียญสนิมกัดกร่อนผุ อะไรประมาณนั้น ส่วนใหญ่แล้วเหรียญรห้าตราแผ่นดินเนี่ยจะล่องรอยเยอะมาก เอฟ ซี ถ้าอย่างนั้นน่ะราคาเขาก็ต้องต่ำอยู่แล้ว นะเราก็ถ้าหากมีร่องรอยน้อยบ้างอะไรบ้างเราก็เริ่มต้นเริ่มต้นราคารับซื้อเหรียญละสี่ร้อยใช่ไหม แต่ เอฟ ซี อ่ะ ถ้าผ่านใช้อย่างเนี้ยเห็นไหมฮะกลางเหรียญเขาสวยอยู่ต้องใช้ปากกาจี้ดีกว่าเนาะ เนี่ยกลางเหรียญสวยอยู่ เนี่ยผ่านการใช้งานนะฮะผ่านการใช้งานแต่ยังสวยอยู่ ปอปาก็อยากจะฝากบอกถึงนักสะสมที่ถืออยู่ด้วยกันแหละปอปาก็เข้าใจนะบางคนบางท่านก็อยากจะขายแต่โกปอปาจะรับซื้อแค่สี่ร้อยถ้าหากถือเหรียญในสภาพนี้อยู่ท่านก็ยังเสียดายนะเนาะปอปาก็เข้าใจแต่ เอฟ ซี ฮะด้านหน้าด้านหลังด้านด้านหลังเนี่ยเหรียญผ่านการใช้งานนะแต่ เอฟ ซี ดูให้ดีนะผ่านการใช้งานเหรียญเนี่ยร่องรอยเขาไม่มีเขามีน้อยมากถ้าไม่ตั้งหน้าตั้งตาจะไปพิจารณา จะจะเห็นว่าเหรียญเหรียญเนี่ยผ่านการใช้งานแล้วสวยถ้าเป็นของจริง เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ถือว่าสวยเลยนะเขาผ่านการใช้งานแล้วมี คราบดำเนี่ยแต่ในคราบดำของเหรียญนี้จะเป็น เนื้อมรกตอยู่บางๆเหรียญนี้ เอฟ ซี ปอปาซื้อมาเกินสี่ร้อยนึกออกไหมฮะเกินสี่ร้อยจะเป็นห้าร้อย หกร้อย หรือกี่ร้อยมากกว่านั้นไหมก็ขึ้นอยู่กับความพอใจแล้วก็ดุลพินิจของปอปาที่ดูสภาพเหรียญด้วย เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวนะฮะถ้าเหรียญของท่านผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย ไม่มีแผลเป็นไม่มีร่องรอยเหมือนสักระดับอย่างเงี้ยยังไงปอปาก็ให้ท่านเกินสี่ร้อยอยู่แล้ว นะเกินสี่ร้อยอยู่แล้ว เอฟ ซี ที่ ถือเหรียญนี้อยู่อ่ะดูคลิปนี้นะฮะเนี่ยถ้าด้านหน้าเห็นไหมฮะสวยไหมผ่านการใช้งานนี่แหละแต่เขายังละเอียดอยู่ฮะไม่มีแผลเป็นเห็นไหมฮะไม่มีแผลเป็นใหญ่โตมโหฬารให้เราต้องเปิดอ่าพลิกมาดูแล้วเห็นเลยใช่ไหมฮะนะอย่างเงี้ยเกินสี่ร้อยอยู่แล้วเอาด้านหลังเนี่ยเกินสี่ร้อยอยู่แล้ว เอฟ ซี นะนี่ผ่านการใช้งานนะเกินสี่ร้อยอยู่แล้วแต่ เอฟ ซี ต้องดูด้วยนะฮะว่าเหรียญเราห้าตราแผ่นดินเนี่ยทุกวันเนี่ย ยังไม่มีราคาขายออกให้เป็นระดับครึ่งหมื่น หรือว่าถึง สองสามพันได้ เหรียญสวยระดับไหนผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยใช่ปะปาจะไปรับซื้อเหรียญละพันห้าสองพันปะปาก็ยังหวั่นเหมือนกันนั่นแหละ เอฟ ซี เห็นท้องตลาดขายไหมเพราะว่าเหรียญรอห้าตาแผ่นดินไม่มีรอสอนั้นเขาผลิตออกมาหลายปีผลิตต่อเนื่องหลายปีนึกออกไหมฮะ เขามีจำนวนค่อนข้างเยอะอะถ้าคน ชาวบ้านแบบปอปาก็อาจจะไม่มีสักเหรียญหรือถือเหรียญเดียวใช่ไหมก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่จริงหรอก เก็บมาต้องสิบกว่าปีแล้วยังมีแค่เหรียญเดียวอยู่เลยเพียงแต่เราไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมไงเราไม่ได้วิ่งซื้อขายแลกเปลี่ยนกับเขาเราอาจจะถือเหรียญเดียวต่อยอดต่อมาตั้งแต่คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณนั้นป้าปาก็เข้าใจนะฮะนะเราถือเหรียญเดียวเราก็เลยบอกหายากแต่เจ้าของช่อง YouTube ช่องเล็กๆอย่างป้าปาเนี่ยได้มาตั้งหลายเหรียญตั้งแต่ทำรายการมาสามปีเนี่ยแล้วช่องที่เขามีชื่อเสียงดังระดับประเทศเลย เอฟ ซี บ้านเขาไม่เป็นเข่งๆเลยเหรอ นึกออกไหมฮะอันนี้เรามาคุยกันเนาะอย่าอย่าเวลาป้าปาพูดอะไรตรงๆเนี่ย เอฟ ซี ฮะก็อย่าเพิ่งโกรธป้าปานะโอเคนะฮะที่ป้าปาก็ไม่ค่อยจะมีเวลามานั่งพูดแบบไอ้นั่นไอ้นี่สักเท่าไหร่ เอฟ ซี อ่ะสวยอย่างเงี้ยผ่านการใช้งานเนี่ย เอฟ ซี ยังไงก็เกินสี่ร้อยอยู่แล้วนะฮะเกินสี่ร้อยอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะฮะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากับแอดมินช่องของป้าปาได้เลยนะเกินสี่ร้อยอยู่ละ เหรียญนี้สวยไม่ผ่านการใช้งานแต่สวยนะจะจบที่ ห้าร้อย หกร้อยหรือไม่ก็มาดูกันก่อนกลางเหรียญสวยป้าปาก็ต้องมาดูขอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะป้าปาก็ต้องมาดูขอบอีกครั้งหนึ่งโอเคนะง่ายๆก็เกินสี่ร้อยอยู่แล้วแล้วสองเหรียญล่างใน เอฟ ซี ป้าปาจะบอกไม่รู้ เอฟ ซี จะเชื่อไหม นะ สองเหรียญเนี่ยเป็นสองเหรียญที่ ถือว่า น่าจะไม่ผ่านการใช้งานมาเลย ไม่รู้นะส่วนตัวป้าปาเท่าที่ป้าปาส่องกล้องแล้วนั่งเล็งอีกป้าปาดูจากสภาพผิวเหรียญ ไม่ต้องกลัวแสงไฟใน เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวป้าปาใช้แสงไฟทำเงานะฮะ อ่ะให้ดูเหรียญนี้ผ่านการใช้งานมาแต่สวยอยู่นั่นแหละนะให้ดูผ่านการใช้งานแต่ผิวสวยอยู่เห็นไหมฮะ เอาพลิกดูฮะ อ่ะคราวนี้ เอฟ ซี จะเห็นแล้วนะว่าความเงานั้นจะแตกต่าง นะเหรียญเนี่ย ไม่ถ้าบอกจริงไม่ผ่านการใช้งานมาเลยสองเหรียญเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานมาเลยแล้ว เอฟ ซี ฮะต้องยอมรับเลยว่าผิวนี่ไร้แทบจะไร้คราบเลย นะ ไร้คราบกันเลย ด้านหลังก็สวยมาดูด้านหน้าดิ เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี ดูเอา นะฮะ เขาเป็นเนื้อเงินผิวน้ำข้าวน้ำหมอกน้ำลุ้งไปเลย นะ แบบเนี้ยราคาก็จะสูงแต่ป๊าป๊าไม่รับปากว่าจะต้องไปซื้อเป็นหมื่นเป็นแสน เอฟ ซี ป๊าป๊าไม่กล้าหรอกป๊าป๊าบอกตรงนะ เพราะป๊าป๊าเคยขายออกมาแล้วป๊าป๊าลองตั้งราคาสูงสุดแล้วไปไม่ได้ เอฟ ซี นะ โหไม่ต้องเลย เอฟ ซี ขายออกแค่ป๊าป๊าบอกแล้วขายออกพันห้ายังขายยากเลย อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะฮะ เอฟ ซี ฉะนั้นป๊าป๊าก็เก็บไว้เป็นตัวอย่างก่อนดีกว่าต้องรอกระแสเหรียญกันก่อนนะเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะที่อย่างงี้ส่งมาให้ช่องของป๊าป๊าเนี่ยใช่ป๊าป๊ารับซื้อเหรียญละพันก็กระทั่งยากเหมือนกัน นึกออกไหมครับป๊าป๊าลองขายออกพันห้าแล้วขายไม่ได้เพราะตอนนี้นักสะสมที่ซื้อเหรียญเนี่ยเขาเห็นเหรียญรอห้าตาแผ่นดินเผยโฉมเยอะแล้วเขาก็จะบวกลบคูณหารคือเขาหารออกไม่ไม่หารออกแล้วก็คือคล้ายๆว่าโอ้โหวันก่อนยังขายออกแค่เหรียญละหกร้อยอยู่เลยนะวันนี้พอเหรียญสวยมาคือเขาอาจจะไม่ได้พินิจพิเคราะห์อย่างอย่างอย่างเจ้าของช่องที่ก็ได้เหรียญไม่ผ่านการใช้งานมานึกออกไหมฮะฉะนั้นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานตอนนี้ลงมาซื้อขายในตลาดเหรียญเนี่ยปะปาบอกเลยฮะว่า ยังไงก็ราคาร่วงอยู่แล้วเพราะว่าณปัจจุบันนี้เหรียญที่ผ่านการใช้งาน เป็นกองทัพเลย นะขายออกสภาพแย่จัดๆเจาะรูมานี่ขายออกกันหนึ่งร้อยห้าสิบก็ยังมีเลย เอฟ ซี นึกออกไหมฮะไม่เจาะรูแต่สภาพผิวเหรียญแย่จัดนะมีของแข็งกระทบกระแทกมีแผลเป็นโอ้โหเวอะหวะไปหมดอย่างนั้นก็ขายออกสองร้อยก็มีบางทีสภาพแย่มากๆปะปายังไม่รับเข้าเลยปะปาไม่จะขายออกยังไงทำไมต้องมีเหรียญที่ชำรุดมากๆ เอฟ ซี ฮะเพราะว่าเขาผลิตออกมาหลายปีนะหลายปีตั้งแต่รศเก้าสิบห้าที่ปะปาบอกไปมาจบที่หนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยโอ้โหเหรียญที่ผลิตมาต้นต้น ต้นรศเก้าสิบห้าใช่ไหมนานกว่าเนี่ยอายุนานกว่าเขาก็อาจจะชำรุดทรุดโทรมได้มาก อ่ะ เอฟ ซี ครับบางทีปะปาพูดไปปะปาก็เกรงใจเหมือนกันแต่ว่าเนาะบางทีก็เห็นใจคนที่ถือเหรียญรห้าตาแผ่นดินอยู่นะแต่ปะปาขายออก เอฟ ซี ฮะขนาดเหรียญที่ไม่ผ่านอันนี้ปะปาขอใช้คำว่าไม่ผ่านการใช้งานใน เอฟ ซี สองเหรียญเนี่ยนะเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานแล้วปาเก็บสวยสุดไว้เลยปะปาซื้อมาทีแรกแพงแต่ปะปาไม่บอกหรอก นะว่าเท่าไหร่ นะเพราะว่าเดี๋ยวปะปาบอกไปปั๊บเนี่ยเพราะตอนนี้ปะปาซื้อไม่ได้อยู่แล้วราคาแพงแบบสองเหรียญเนี่ยเพราะปารู้ว่าเหรียญรอห้าตาแผ่นดินทุกวันเนี่ย นะเขาจะขายเหรียญที่ผ่านการใช้งานกันในราคาสี่ซาห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยนะปะปาจะเอาเหรียญแบบนี้มาขาย เนี่ยนะก็คงจะจะไม่ไม่ ไม่เป็นผลณปัจจุบันวันนี้นะ เอฟ ซี อ่ะพูดง่ายๆเลยเนาะเหรียญหล่อห้าตาแผ่นดินผ่านการใช้งานสวยๆราคาเกินสี่ร้อยจะจบที่กี่ร้อยเท่านั้นเองนะหรือใครที่มีเหรียญหล่อห้าตาแผ่นดินสภาพระดับเนี้ยใช้คำว่าระดับเนี้ย ก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันแต่ปะปาบอกเลยฮะปะปารับซื้อแพงไม่ได้ปะปาขายออกพันห้านะปัจจุบันวันนี้ยังไม่ได้เลย นะก็คงต้องรอให้ นักสะสมที่เล็งเห็นจริงๆอะนะที่เขาจะกล้าซื้อหลายๆพันบาทแต่ว่ายังไงปะปาก็คงไม่กล้ารับซื้อแพงเพราะปะปาแล้วรับมาวางขายแล้วเนี่ยปะปาขายออกพันห้ายังไม่มีใครกล้าซื้อเลยฉะนั้นสภาพสวยระดับเนี่ย เอฟ ซี ฮะปะปาจะต้องซื้อเท่าไหร่ในเมื่อปะปาขายออกพันห้ายังไม่ได้ช่องของปะปารับซื้อเหรียญเข้ามาแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันออกเพื่อเอากำไรมาจุนเจือช่อง อันนี้บอกตรงๆเลยนะฮะไม่ปิดบังเนาะในเมื่อบางเหรียญบางสภาพที่สวยจัดยังไม่มีราคาปะปาก็ซื้อแผงไม่ได้เช่นเดียวกันนะปะปาเข้าใจฮะเหรียญรอห้าตาแผ่นดินเนี่ยสวยจัดผิวเดิมจัดจัด ติดผิวไฟกันเลยมี เอฟ ซี ฮะพูดถึงนะฮะเนื้อเงินเนี่ย ประเมินเป็นหมื่น แต่ว่า เหรียญที่สวยจัดจัดใครเขาก็คงไม่เอาลงมาเล่นอยู่ตลาดเหรียญ เอฟ ซี นะถ้าสวยจัดจัดเขาก็ส่งเกรดหรือไม่ก็ส่งขายกับนักสะสมในกลุ่มใหญ่ๆระดับประเทศไทยเราเขาจะได้ราคาสูงกว่าเขาไม่ส่งมาขายง่ายๆเลย เอฟ ซี นะอันนี้จะสวยสุดหรือไม่ปะปาไม่มั่นใจแต่ในสายตาปะปาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ผ่านการใช้งานมาแล้วปะปาก็ไม่ได้คิดจะขายและ เอฟ ซี ปะปาจะเก็บไว้ทำตัวอย่างเก็บไว้เป็นตัวอย่างของปะปาไปก่อนเอาง่ายๆนะฮะ ต่อให้สวยระดับนี้ยังไงปอปาก็ซื้อแพงไม่ได้แต่ถ้าใครคิดว่าจะขายนะปอปาบอกเลยปอปาขายออกพันห้าสองพันยังขายไม่ได้เลย แน่นอนนะปอปาก็รับซื้อแพงไม่ได้เนาะอ่ะอย่างเก่งก็จะไปอยู่ที่หลักพันนั่นแหละนะ พันนั่นแหละ เอฟ ซี ปอปาบอกตรงเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกเลยนะแต่เอางี้เก็บไว้ก่อนเถอะนะ นะหรือใครที่ต้องการขายมีเยอะๆจริงๆบางคนก็อาจจะมีเก็บไว้เยอะเป็นแบบถุงๆเลยนะไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย ปอปาเข้าใจว่ามีอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะฮะ เอฟ ซี มีอยู่นะอ่ะ พูดถึงตรงนี้เราใช่ไหมผ่านไม่ผ่านการใช้งานระดับเนี้ยปอปาขอใช้คำว่าไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยนะปอปาดูแล้ว เอฟ ซี นะฮะเดี๋ยวปาจะเก็บใส่คืนตลับแล้วล่ะนี่ปอปาถอดออกจากตลับมาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันอ่ะสวยจัดระดับเนี้ยปอปาก็ขายออกพันห้าก็ยากแล้วณปัจจุบันตลาดเหรียญวันนี้ก็ต้องรอดูกระแสเหรียญต่อไปฉะนั้นเมื่อปอปาขายออกพันห้าไม่ได้เนี่ยปอปาจะซื้อเข้าเท่าไหร่สำหรับเหรียญต้องบอกว่าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแบบเนี้ยวันนี้ใครดูคลิปนี้ก็คงจะแบบอ่ะจะจะตำหนิจะจะด่าว่าปอปาก็ให้ด่าไปก่อนจะว่าไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะเพราะปาขายออกไม่ได้จริงๆ เอฟ ซี ราคา สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย <laughs> เอาคราวนี้มาพูดถึงเหรียญที่ที่ปอปาบอกไปต้นใช่ไหม ไม่มีรอสอสวยๆราคาเกินสี่ร้อย ไม่มีรอสอสวยๆราคาเกินสี่ร้อยก็พูดถึงเหรียญผ่านการใช้งานนั่นแหละไม่มีรอสอผ่านการใช้งานสวยๆราคาเกินสี่ร้อย ก็ปอปามาให้กำลังใจนะฮะเดี๋ยวจะหาปอปารับซื้อในราคาสี่ร้อยกันตลอดไม่ต้องห่วง เอฟ ซี บางทีก็มีเกินสี่ร้อยหากเหรียญของท่านผ่านการใช้งานแบบนี้แล้วสภาพ อ่าอ่าสภาพผิวเหรียญไม่โดนเจาะไม่มีของแข็งกระทบกระแทกรอยฟันรอยบินรอยงอขอบหายไปอะไรประมาณนั้นเนี่ยระดับเนี่ย เอฟ ซี ให้ยังไงก็เกินสี่ร้อยนะจะกี่ร้อยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอ่ะนี่คือเหรียญเราห้าตาแผ่นดินแบบไม่มีรอสอ เอฟ ซี ดูให้ดีนะฮะเหรียญเนี่ย เขาเป็นน้ำลุงจับเลยนะ น้ำลุงจับใครเคยเห็นลุงบ้างลุงกินน้ำอ่ะ เอฟ ซี ลุงกินน้ำน่ะนะเนี่ยเหรียญเนี่ยมีนะเหรียญเนี้ยปาปาซื้อมาแพง อ่ะโอเคนะใครมีเหรียญเราห้าตาแผ่นดินก็ถ้าพูดถึงจริงวันนี้ปาปามาเริ่มหัวข้อโดยเหรียญที่ไม่มีรอสอ เอฟ ซี ฮะสวยๆราคาเกินสี่ร้อยปาปาอยากจะส่งข่าวไปว่าปาปารับซื้อเหรียญผ่านการใช้งานไม่ได้รับซื้อแค่ราคาสี่ร้อยตลอดทุกเหรียญหากเหรียญท่านสวยผ่านการใช้งานแต่ว่าสภาพดีระดับนี้ราคาก็เกินสี่ร้อยนะทีนี้ปาปาจะซื้อแพงมากก็ต้องดูนะฮะ นะสภาพเงี้ยปาปาก็ขายออกได้ไม่ไม่ใช่ปาปาจะนำมาขายได้ สามพัน สี่พัน ที่ใช่ปาปาไปซื้อได้เหรียญละพันห้า สองพันเป็นไปไม่ได้ เอฟ ซี ต้องดูตลาดเหรียญด้วยเนาะต้องทำใจเอานะโอเคนะฮะไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้สวัสดีครับ